เมื่อกระทรวงสาธารณสุขแถลงออกมาแล้วว่าสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนนี้อาจจะระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านๆมาถึง ห้า เท่านะครับทำให้เกิดความกังวลว่าแล้วถ้าเกิดเราพบแบบนี้เป็นรายแรกแล้วจะมีหลุดจะมีรั่วออกมาอีกหรือเปล่าแล้วมันจะกระทบกับความเชื่อมั่นของภาคการท่องเที่ยวไทยมากน้อยแค่ไหนทีมข่าว Mono ยี่สิบเก้า ได้พูดคุยเป็นสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับผู้ว่าททท.ว่าอย่างไรบ้างไปฟังครับ
จากข้อมูลต่างประเทศนั้นผลเชื้อไอไวรัสกลายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะครับก็จะไม่มีอาการนะครับไม่มีผู้ป่วยคนไหนที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลและก็ยังไม่มีผู้ที่เสียชีวิตจากโอมิครอนนะครับนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะ ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับคือตัว ไอ โอ เนี่ยมันตัวที่สิบห้าแล้วนะครับในการที่จะเจอดังนั้นเนี่ยเราเคยเจอมาตั้งแต่อัลฟาจนถึงเดลต้าเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถรับมือได้ผมไม่จำเป็นต้องมีอะไรเพราะจริงๆเนี่ยเราก็เดินหน้าเปิดประเทศตามนโยบายท่านนายกอยู่แล้วครับ
นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าททท.อธิบายนะครับว่าที่ผ่านมาไทยเคยเจอกับการระบาดมาแล้วหลายสายพันธุ์และทุกครั้งก็สามารถรับมือได้ครั้งนี้คิดว่าก็ยังรับมือได้อยู่นะครับตอนนี้มองว่ายังไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรหรือว่ามีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเชื่อว่านักท่องเที่ยวก็ไม่กังวลที่จะเดินทางมาเช่นกันเพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะกังวลสถานการณ์ในประเทศเขามากกว่าว่าจะมีการจำกัดการเดินทางออกนอกประเทศหรือมีการล็อกดาวน์หรือไม่ ผู้ว่าททท.ยังบอกด้วยว่าปัจจุบันนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเป็น หกพัน คนต่อวันนะครับเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สองแสน คนรวมตัวเลขตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงเมื่อวานนี้อยู่ที่ สี่แสน คนแล้วครับ